มีแล้วก็มีบัวแก้วสสประกรณ์สริมเจเพชรอุบลสเทียนชัยแล้วก็เวียงนรมนด้วยชมฟรี15 กุมภาพันธ์ที่ท่าสว่าง
ดูบนเวทียก3นี่ครับ 14,000 เริ่มออกแล้วครับมีโชคแดง อินทรีดำ มา อินทรีดำอินทรีดำทีมงานครูต๋องทนายเอครับ ลูกครับสาว 1-2 มาดู โอ้เลื่อนเลื่อนเลื่อน ประเภท อย่างหนาทั้งคู่เลยครับ
ทำได้ทำครับออกได้ออกเลยครับอาวุธครับอย่าไปออมครับยก3แล้ว เนี่ยกองผ้าป่าทั้ง 14,000 นะ
ดูครับ ออกแต่ละเม็ดนี่ แต่ว่าดูอินทรีดำแกยังเฉยครับ วันนี้แกมานิ่งเหลือเกินครับอินทรีดำ
วันที่15นะครับ มีโชคลูกบุญมีรายนี้จะเจอดาบเทวดา วุฒิชัยมวยไทยที่สนมนาที่กอำเภอสนม15 กุมภาพันธ์เช่นกัน ก็มีมวยหลายที่ดูฟรี เอา
ยก3 ครับ
มีหมัด
ยก3แล้ว
อย่าเมินเอามาแล้วอินทรีดำมาแล้วเข้ามาแล้ว ล็อกได้แล้วตี มีโชคตั้งแขนไว้
มาล็อกแล้วครับล็อกแล้วครับนักเลงเข่าครับมาอินทรีดำ ล็อกแล้วล็อกแล้วครูต๋องสั่งล็อกครับ
ตีได้กรรมการจะปล่อยให้ตีครับ
มาพอแกล็อกพอแกห่มนี่ดูครับดูครับโอ
อ้าวอินทรีดำ เอาละ
้โอ้ย
ใหญ่ๆครับ
โอ้ย
แทงซ้าย
โอ้โอ้
ขวา สลับขวาอีกแล้วครับโอ้โห
โอ้ย
นี่ครับ มาแล้วครับเข่าเป็นดุ้นเลย
โอ้
โอ้
อินทรีดำ
โอ้ดูครับชุดนี้นี่ทางด้านมีโชคนี่เป็นเจ้าของฟาร์มกุ้งเลยครับตัวงอครับ
โอ้คีบอีกแล้วครับ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอาแล้วครับหมุนแล้วตีนี่โหมมาแล้ว โอ้ ล็อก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 หมุนมาตีเข่าขวามา อินทรีดำ ขวาดอกครับโม่ลำหนักๆมาแล้วซ้ายมีโชครับบ่อยเกินไปรับมากไม่ได้ครับรับมากเดี๋ยวก็ยุบเดี๋ยวก็หมดก่อนครับ
มัน คือ ไม่ใช่แกไม่รับไม่ให้แกรับครับแกดิ้น
อาจจะมีแผนก็ได้ครับ
โอ้ย
เดี่ยวดำ
โอ้ย
มีโชค อินทรีดำไม่สน อ้าวกันให้อยู่ก็แล้วกันเข่า
โอ้ ย
โอ้ยเข่าอย่างเดียวอย่างเดียวครับตอนนี้อย่างเดียวเท่านั้นอย่างอื่นไม่ต้องแล้วเข้ามาแล้ว
โอ้ โอ้ ย โอ้ยตับย้ายข้างไหมตับย้ายข้างไหมตับ
เอาละ
โอ
ย้ายข้างไหมครับชุดนี้ครับ
้ ชุดใหญ่เลยครับอย่างนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ
กระทุ้งแบบซ้าย
ด้วย
มีแข้งมาแล้วอินทรีดำถีบซ้ายหน้าอีก เอา หนักกว่าครับ อินทรีดำมาแต่ละดอกแต่มีโชคก็ไม่สนตอนนี้ก็ต้องมีอาวุธอย่างอื่นเสริมครับ
โอ้เอาแล้วครับแผนงูเหลือมครับอินทรีดำครับ เป็นวิชาของทนายเอสมัยชกมวยนู่นแหละครับ ประเภทลัดเหนียว ลัดเหนียวครับ เอาดูครับยกสี่ครับ มีโชค แก เป็นประเภทหมัดหนักนะแต่ว่า ดูทางอินทรีดำครับนี่ครับ ดูแกล็อกครับ ดูแกล็อกครับโอ้ ล็อกให้หายใจไม่ทั่วท้องเลยครับ เอามีโชค 14,000นะมีโชคหมัดมา แกไม่ให้ต่อยนะครับอินทรีดำ แกไม่ให้ต่อยครับดูครับแกไม่ให้ต่อยครับ โอ้โหนี่ครับ
ตีแต่ละลูกแต่ละเม็ดนี่ลำหนักๆทั้งนั้นเลยครับอินทรีดำ ที่มาจากกาบเชิง
ล็อกอีกแล้วครับ
กดแล้วก็เราก็เสียบเน้นๆเข่า ซ้ายโอ้ กดอยู่เลยครับ ล็อกอยู่เลย
นี่ยกสี่ครับ ดูครับตัดล่างครับ โอ้วันนี้มาทรงผมญี่ปุ่นครับอินทรีดำ เอามีโชค มามีสักหมัดไหมศอก มาแต่ว่าดูอินทรีดำครับ โอ้ล็อกครับล็อกแล้วแทงครับ ล็อกแล้วแทงครับ โอ้
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับปรบมือให้กับผู้ชี้ขาดสักครั้งหนึ่งครับพี่น้องชาวมวยครับ
กรรมการก็ยุติการชกแล้วนะครับเพราะว่าถ้าให้สู้ต่อก็อาจจะ พิการได้นะครับ
ครับ